ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าวันฝนตกน้าเสริมทำอะไรนะ นี่ทำเขตกั้นน้ำไว้ นี่นะคะ อืม ปลูกหญ้าปลูกหญ้าทำพนังกั้นน้ำไว้ น้ำจังสิบ่ไหลลงดินว่างนี่นะคะ ดินไม่เยอะ นี่ ฝน ฝนเกือบจะหยุดแล้วนะ ฝนเกือบจะหยุดแล้ว นี่ เปียกเลย เปียกเลย ทำ ทำตั้งแต่ฝนมาช่วงแรกๆเลยนะ ฝนจะหยุดแล้ว เสียงฟ้าร้องก็เบาลงไปแล้ว เอ้า มะม่วงสุกแล้วบ่นี่ มะม่วงน่าจะสุกแล้วนะคะเนี่ย สุกหรือมันเน่าเนี่ย อ๋อ มันเน่า นี่นะ มันเน่า มันยังไม่ มันร่วงลง อืม อืม ทำเป็น เฮ็ดเป็นคู่กันน้ำไว้เนาะ น้ำจังสิบ่ไหลเซาะเข้าไปในดิน ว่าสิเฮ็ดอัน เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยัง มันสิเป็นจั่งใดวางนี่ วันนี้ฝนตกแรงมากนะคะ แรงมาก ฝนตกแห้งแห้ง สงสัยสิได้น้ำตกกาแล้วล่ะบาดนี้ สงสัยสิบ่ได้สูบ ไปซ้อเอาหญ้ามา มาปลูกไว้นะ อึ่งยืนก็ได้ย้อนอยู่เด้อ อึ่งไซโยก็ได้ย้อนอยู่เด้อ แถวๆนั้นละ อืม นี่นะคะ ต้น ต้นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ต้นทานตะวัน แก่แล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ต้นทานตะวัน ต้นหญ้า วิว บรรยากาศดีมากเลยนะ แต่ฟ้ายังร้องอยู่ แต่ไม่แลบแล้ว ฟ้าไม่แลบแล้วนะ ฟ้ายังร้องอยู่ อืม ก็สิเมินอยู่มื้อนี้ขอย้านแต่บ่ได้คลิป อืม โอ้ฝนตกถึกหน้าจอ ถังยางยังไม่เก็บเลย กระติกน้ำไว้ขนน้ำนะ บ้านข่อยอึดเฮือนข่อยอึดน้ำพี่น้องเอ้ยได้ไปตัก ตักน้ำมาใส่ได้มื้อนี้โชคดีเนี่ยฝนตก ฝนตกสิบ่ได้บ่ได้ตักน้ำเมื่อวานนี่นะเสริมตักน้ำ ขนน้ำใส่ใส่รถ ใส่รถรถสุก อืม วิว รอบๆบ้านหลังบ้านนะ ส่วนมากจะมีให้ดูสวยๆหน่อยก็วิวหลังบ้านนะ ชอบ สำบายมื้อนี้บ่ได้ไปกรีดดอกยาง มื้อนี้สำบายมื้อนี้สำบาย ม่วงก็บ่สุกจักเทื่อเว้ย มื้อนี้สำบายแฮงเด้อสิบ่ได้กรีดยางแล้วก็สำบายบ่ได้สิบ่ได้เงินดอก ยางก็บ่ได้กรีด สองคืนแล้ว ผักก้านจองนะคะผักก้านจอง ปลูกไว้ท่อหน้าบ้านปลูกมีสองท่อ ผักก้านจองปลูกไว้สองท่อ ท่อนั้นท่อนั้น ไม่มีน้ำมันเลย ตายแล้วมันเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่อีกนะ ท่อนั้น มันไม่มีน้ำมันแล้งอ่ะ ผู้ช่วยของเราขยันมากวันนี้ บ่ขยันจังได้ บ่ขยันน้ำก็ซ้อดินไปเบิด ไหนๆชูสองนิ้วหน่อยสิ <laughs> แล้วเอาเอา ไปแล้วเรา จักเว้าหยังดอกบ่ได้ยิน <laughs> อืม ต้นยางก็มียังบ่ทันไปแซมอยู่ โอ้ ยังบ่ทันคำเสียง เขียดเสียงอึ่งฮ้องเลยเด้นี่เขียดฮ้องแล้วเด้ อืม นี่บ้านพี่มานา มองเห็นนะติดติดกัน อยู่รอบๆบ้าน ฝนตก ฝนตกเมื่อกี้นี้นะคะ น้ำเต็มเลยนะ เต็มหน้าบ้าน อืม ฝนตกเมื่อกี้นี้น้ำเต็มหน้าบ้าน มันย่อยลงมาเลยนี่ มันย่อยลงมาหน้าบ้าน แล้วแล้วบ่
เดี๋ยวละ ก่อน
พอแล้วว่าซาดเพิ่นว่าพอแล้วพอแล้ว
ลมเพาะงอตรงนั้นพอตอนนั้นหลบ มันโตกพื้นมันลด
มันล้มบ่
มันลดโตกพื้นดินลงคือ พอตัวเอง ดีไปแล้ว
อืมนี่แหละ นี่ค่ะ นี่ น้ำเซาะเซาะดิน
มาใส่ข้อ
อืม
พอตัวสุดท้ายนั่นเอง
โอ้ ท่อ โอ้ น้ำมันเซาะพื้น
ต้องพื้นดินลงไปเลย
โอ้
ลง ลงแล้ว น้ำมันเฮามาหันลง
อืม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  อืม นี่นะ เฮ็ดเป็นคู่ไว้ ทำเป็นคันกั้นน้ำไว้นะคะ ทำเป็นคันกั้นน้ำไว้
อายุ
พอแล้วมั้งเนาะตัวนี้
ไม้พังไปพอให้เยอะ
เออ
หน้าอีก
แน่น ได้แล้วอีก นี่เพิ่ง นี่มันกำลังจะขึ้นขึ้นมาอีกนะ เพราะว่า ช่วงเมื่อกี้นี้ไม่ไม่มีน้ำมันแห้ง นี่มันเริ่มขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ถ้าเฮามีเงามีหัวมันไว้มันก็ถ้ามีน้ำมันก็เกิดขึ้นมาอีกเด้อค่ะ ผักก้านจอง อันนี้คือผักก้านจอง อันนี้ชะอม ผักเนาผักเนา นี่ผักเนา ปลูกไว้กิน ปลูกไว้พอได้กินนะคะ พอได้กิน พอได้กิน ยางนี่บ่กินเด้อ ยางนี่บ่แม่นของกิน คลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอก กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ